สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญ1 บาทร.5หลังตราแผ่นดินรศ.126ราคารับซื้อสูงสุดเหรียญละ 5,000 บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สำหรับ EP นี้ก็คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 5 หลังตราแผ่นดินรศ.126นะครับรับซื้อเหรียญละสูงสุด 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับถ้าสภาพสวยๆยังไม่ผ่านใช้งานเอาไปเลยเหรียญละ 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าสภาพผ่านใช้ เหรียญละเริ่มต้นที่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้นี่จะมีรอยขัดมีรอยล้างนะครับ สังเกตดีๆนะครับจะมีรอยอยู่ครับซึ่งเหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับทำไมเหรียญรศ.126ถึงแพงครับก็เพราะว่าเหรียญรศ.126เนี่ยผลิตน้อยเป็นลำดับที่2ผลิตแค่ 1,900,000 เหรียญเองนะครับซึ่งน้อยกว่าเหรียญรศ.120ผลิตแค่ 900,000 กว่าเหรียญซึ่งรศ.120เนี่ยราคาที่รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าสภาพผ่านใช้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับถ้านอกเหนือจากรศ.120กับ126เนี่ย เช่นไม่มีรศ.และรศ.121จนถึงรศ.125เนี่ยราคารับซื้ออยู่แค่หลักร้อยเองนะครับซึ่งเหรียญเราต้องดูรศ.ดีๆนะครับถ้าพลาดไปขายราคาหลักร้อยได้นะครับอย่างเช่น126เนี่ยถ้าเราไม่ดูรศ.เลยเนี่ยเราก็อาจจะขายไปแค่ราคาหลักร้อยเองนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเป็นรศ.126เนี่ยรับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 5,000 บาทนะครับใครมีอะไรที่อยากจะขายก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรศและมีรศ มีรศเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร.9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ